สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นสู่เขาใหญ่ครับ ตอนนี้รถแซงเราไปแล้วครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราจะมีปัญหากันเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนี้ลงตัวแล้วครับเราได้เหมารถกระบะนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเที่ยวทั่วเขาใหญ่นะครับโดยการเดินครับ ครับด้านหลังผมนะครับเป็นถนนครับด้านหน้าก็เป็นถนนครับตรงที่เราอยู่คือรถยนต์ครับ กำลังเคลื่อนที่อย่าง ชำนาญการนะครับต้องขอขอบพระคุณบริษัทโตโยต้าประเทศไทยจำกัดนะครับตอนนี้สัมภาระเราก็รู้สึกว่าจะทับเต็งขาแบบว่าหนักมากครับท่านผู้ชม ครับ ดูสีหน้าแต่ละคนครับสดใสกันมากครับ นะครับกลัวครับ รถเข้าโค้งแต่ละทีของเขาดีจริงๆนะคุณไฮลักซ์วีโก้ครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราเดินทางกันมานะครับเราก็ถือเป็นโอกาสดีครับเราพบนกเงือกครับอยู่ที่พักเรานี่เองครับอยู่ด้านหลังผมครับท่านผู้ชมครับ
นกเงือก
ก็เป็น เขาเรียกว่านกอะไร
ซูมไปดู
ครับตัวใหญ่มากครับคุณผู้ชมซึ่งก็แวะมาทักทายเรานะครับด้วยเสียงร้องที่น่ารักน่าชังนะครับตามภาษาสัตว์ป่านะครับบนเขาใหญ่แห่งนี้ครับ ครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ของเพื่อนนะครับจะนำมาฝากท่านผู้ชมครับตอนนี้พักกันสักครู่ครับขอบคุณสำหรับที่พักเขาใหญ่ครับ
หมูเสือครับ
หมูเสือดาวครับ
หมูเสือดาว
ลาดตระเวนครับ
ไปลาดตระเวนหาซูลูครับ
เมื่อกี้เราเจอเมนด้วย เมน
สวัสดีครับตอนนี้ เรากำลังจะเดินตามรอยจานอาร์ตพระบาทน้ำพุกันนะครับ ภาพจะเป็นยังไงนั้น ตามผมมาเลยครับ
เรียลิตี้ช็อค
ตอนนี้ครับเรากำลังเดินเพื่อสำรวจสัตว์ป่า
หนาวคักดีครับควันออกปาก
ตอนนี้อากาศลบที่0 องศาเซลเซียส
กวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์อยู่นู่น ช้าๆเดินเบาๆ นี่หน่วยซิวที่ชัด
ตอนนี้ครับเราเดินมาถึง มอสิงโตแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปตามทางของมอสิงโตกันครับ มาชมเลยครับมึงจะกระพริบทำไมครับ
ให้สตอกยิ่งสตอก
ตามผมมาเลยครับ
หม้อสิงโตแสดงว่าสิงโตได้ตัวหนึ่ง นี่ไหมเขาเขียนไว้ในหม้อ
โอ้โหอยู่ครับ
มาฟังเสียงมัน
มันคือบ่ห้องวะเฮ้ย
ตัวนี้มันสีทางทองที่แบบมันอยู่ในมือ
มันเหนียว
อันนี้นะฮะจักรจันทร์เราเจออีก3ตัวครับท่านผู้ชมครับก็เป็นตัวเดิมฮะคล้ายๆตัวเดิมนะลักษณะเช่นเดิม
เกลือครับ
รอแล้ว
ผมไม่ไหวเลยครับยิงเกิน
อย่าไปจับบ้า เราก็จะทำการปล่อยเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขามาเล่นไฟนะครับ
อะไร
หลายคน
ท่อสูตรรถท่อสูตร
กิ้งกือคือหลายแฮะ
ที่กลางที่กลางที่กลาง
กูอยากไปมันอยู่มันก่อแขน
มันอยู่น้ำไฟพี่ผมว่า
อ่อนเลยเนี่ยกูรับข้านหู
อุ้ย มาแก้แค้น หนาวมากใช่ไหมครับควันออกปาก
ต่อไปเดี๋ยวพาสำรวจกิ้งกือกันฮะ
ไม่ครับผมไม่ไปด้วย
หนาเจียงตาว่าหนากลัวกิ้งกือเลย
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงตามล่าสัตว์ป่าตอนกลางคืนนะครับตามล่าที่ว่านะฮะเราเป็นการตามรอยนะครับซึ่งเราไม่ได้ทำลายแต่อย่างใดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เจอนะครับร่องรอยที่เขาทิ้งไว้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจนะครับทำให้หญ้าเขียวชอุ่มนั่นก็คือขี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นขี้ของสัตว์ชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งเรายังไม่ได้พิสูจน์นะครับซึ่งอาจารย์อาจจะเป็นคนชิมนะครับว่าเป็นขี้ของอะไรนะครับลองส่องไปใกล้ครับ นี่คือมีความหนาแน่นสูงนะครับคล้ายๆกับขี้จระเข้นะครับ แต่ดูจากลักษณะแล้วไม่ใช่ขี้กวางนะครับขี้กวางจะขี้ไม่แก่นขนาดนี้นะครับ
มันแห้งแล้วหรือเปล่า ไม่เกียร์ มันกินหมากไวมาก
ครับ
มันเป็นขี้แบบออดปอดแอดแปรคือขี้กระต่ายนะ
ครับอยากจะสัมภาษณ์คุณอาร์ตนิดนึงครับว่าเคยเห็นขี้แบบนี้ไหมฮะ
เอ้ยยังก็
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับขี้แบบนี้รู้สึกว่าจะรสหวานรับประทานง่าย
ไฟตัวหนึ่งใส่คนครับ
รู้สึกว่าจะรสหวานรับประทานง่ายนะฮะแบบนี้เดี๋ยวต่อไปจะให้คุณ องคชาตชิมนะครับ
ครับลักษณะเช่นนี้นะครับระบบย่อยจะเหมือนกันกับกระต่ายนะครับซึ่งเมื่อกินรับประทานเข้าไปแล้วนะครับระบบย่อยเขา ไม่เหมือนกับมนุษย์นะฮะซึ่งลำไส้ของเขาจะมีขนาดสั้นกว่าเล็กกว่านะครับการย่อยก็คือเขาจะไม่สามารถย่อยให้ละเอียดได้นะครับเหมือนกับช้างหรืออะไรขนาดนี้นะก็จะมีเศษของอาหารที่เขากินหรืออะไรนะเหลือไว้นะครับ
ไฟนะครับ
ในขี้ของเขานะครับซึ่งก็เป็นผลดีอาจจะเป็น เมล็ดผลหมากรากไม้นะครับที่เขาขี้ไว้ตามป่านี้จะทำให้ ป่าไม้น่ะอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ก่อให้เกิดทรัพยากรที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ตามไปด้วยนะ
ใช่ครับ
ไปเรื่อยเลยกู
ครับนี่ก็เป็นทรัพยากรที่ยังคงเหลืออยู่ในประเทศไทยซึ่งเขาใหญ่ที่นี่ซึ่งเป็นทั้งมรดกโลกเองนะครับก็พลอยได้รับผลดีตามไปด้วยครับ
ซุ่มซุ่ม
ครับเราก็จะเดินทางต่อครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยไทยโบราณการถ่ายทำกัน
เฟส
จบข่าวองคชาต
คัด
เป็นตะเฮ รายงานครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราได้มาเจอร่องรอยของสัตว์ชนิดหนึ่งครับที่เราไม่ทราบว่าสัตว์นี้คือสัตว์อะไรเราต้องตามไปดูครับเชิญครับ ตามมาสิครับ รอยรู้สึกจะจางไป
โค้งไปทางนั้นครับ
เริ่มจะจางไปครับ อ่ะชัดแล้วครับ รู้สึกว่ามันจะเดินกลับมาด้าน นี้นะครับมาด้านนี้ เมื่อมันจะ เหมือนจะย้ำรอยเดิม ซึ่งเราตามมาครับ เราตามมา เจอแล้วครับ สัตว์ตัวนี้คือ สัตว์นรกครับ
อยู่ ว่าท่านเห็นหาอยู่
นี่คือสัตว์นรกครับ
นี่นะครับ
ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับผมและผองเพื่อนอยู่กันที่น้ำตกเหวสุวัตครับซึ่งมีความสวยงามมากนะครับในฤดูฝนนะครับจะมีน้ำที่เต็ม ที่เลยครับ สังเกตนะครับโอ้โหนักท่องเที่ยววันนี้มากันจำนวนมากนะครับต่างมาถ่ายรูปกันนะครับเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่น้ำตกเหวสุวัตนั้นสวยที่สุดครับท่านผู้ชมครับ ครับอยากเชิญชวนนะครับให้มาเที่ยวน้ำตกเหวสุวัตเขาใหญ่กันนะครับ
จริงครับ
Was raining in my heart, Falling deep inside of me, drowning in my soul.
คุณรู้สึกไงครับในการมาเดินป่าในวันนี้ครับ
รู้สึก ดีครับน้องๆก็ได้รูปกันเยอะอยู่แต่บางคนก็ไม่ได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าน้องไม่ได้ถามหรืออะไรอย่างงี้ว่า
แต่ผีเสื้ออยู่
ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากครับร้อน แต่ว่าที่มันมีละอองน้ำก็โอเคดีครับ ถ่ายไปกล้องก็เริ่มจะเน่าแล้วครับมีปัญหาเยอะกลัวโดนน้ำกลัวอยู่กลับไปกลัวโดนแบบว่ากล้องมันจะนะครับ ต้องลองดูผลงาน
Standing strong, watching over. Yeah, love will keep me believing. Through the dark, can you hear me calling? Holding on when I'm dreaming. Love is all. Love is all. Wandering on high, love was all I knew before I fell, and all the chance of man echoing inside myself. I am back against this fire, and I will not turn away. Oh no, I'm waiting for time to carry me like a tempest to the sea, standing strong.
ครับตอนนี้เราเพิ่ง ขึ้นมาจากน้ำตกครับแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ถ่ายมาโคกันมาต่อไปเราจะขึ้นไปที่รถนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางต่อครับ
Through the dark, can you hear me calling? Holding on when I'm dreaming. Love is all. Love is
ป๋า
ครับผมว่าไงครับ
ที่ป๋าเห็น
ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่ม
แก๊งที่ว่าไม่ทำความ
ทริป ถ่ายรูปของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับผมก็ ดูจากสภาพหน้าตาแต่ละคนมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ทุกคนก็รู้สึก เหนื่อยกันได้ละ ตอนนี้ก็ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงกันแล้วนะครับ ผมก็จะแวะกลับไปกินข้าวเที่ยงกันที่โรงอาหารแถวนี้นะครับผม นำทีมโดยคุณ
รายงานสถานการณ์
นี่ ตอนนี้ภายในน้ำตกเหวสุวัตไม่มีประชาชนที่อยู่ในหมู่กระทิงหลงเหลืออยู่แล้วครับ
มียอดจำหน่ายไหม
มียอดจำหน่ายจมน้ำตาย4โดนทากกัดตาย8ตกบันไดตาย15คงเหลือไม่เหลืออะไรเลยครับ
ต่อไปขอให้หมูกระทิงเดินทางไปทานอาหารเที่ยงนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่
โอ้ย
โค้กสิกับเราวันนี้เป็น
Riverside and restless in a cafe. I scribble images to paper. These walls are telling tales with paintings of the past. Coffee refills free, avoiding complications.
นี่หมอบตูด
หมอบต่ำ
หมอบต่ำ
ทำไมมีคนชงไหมฮะ
The jangle from the bell that sounds the open door. And her gently standing there, she breaks my concentration. Love can always sting you with an answer, but you can enjoy the midnight day.
พี่นำทางกูว่าน่าจะใช่ฮะ
แล้วมันก็จะอ้อม
มันก็จะอ้อมขึ้นไปทางเดิม
แล้วเราลงเหรอ
ถึงแล้วเนี่ย
Spent a lifetime in this
เฮ้ยกูจะไปเหมือนมึงมา
ไม่
กูสไลด์ได้ไง
Just like all the others with head up in the clouds. Feeling her, feeling me gave life.
กูเดินไปมันจะเพิ่มลงไปไหมฮะ
เขาใหญ่มาแล้วเว้ย
อะไรอ่ะ
วิธีการเรียนดูผาต้องดูอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยนี่มันได้เลยเว้ยให้ กันลงเลยนี่ มุกนี้ให้กันลง เฮ้ยอย่าผลักกันเด้อกลัว
แล้วหลังจากถ่ายตอนแรกเสร็จแล้ว ถ่ายงานพิธีด้วย
เห็นป้ายดิเดี๋ยวเอาไปก่อน
พี่จะทำอะไรครับ
เดินเล่นครับ
เป็นอะไรครับ
เช็คท่าครับมันเหมือนมีอะไรไต่
ครับ ไม่มีอะไรนะ
โอ้ยตกใจ
ทำอะไรครับ
ผมว่าจะอยากได้ขาตั้งกล้องครับภาพนี้จะสวยมากเลย
โอ้ทำไมไม่ซื้อล่ะครับ
โอ้ยไม่มีตังค์ครับ
โอ้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับข้ามสะพานมาอย่างยากลำบากครับเพราะว่ามันแกว่งมันไกวนะ
ระวังครับรองเท้าแตะเนี่ย เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับภาคอยู่นี่
<laughs>